슈카이 다가온 샤카다 아마오 슈카이 다가온 샤카다 아마오.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะใน TikTok นะในเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ เลือกเว็บแรกไปเลยเนาะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะและถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ ก็ให้มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งานนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้ตรงนี้นะ สามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลจริงหรืออีเมลที่เรามีขึ้นมาเองได้หมดเลยนะคะ แล้วก็รหัสผ่านเนาะจากนั้นให้ที่คำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยเนาะอ่ะเมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะใน TikTok เนาะ ก็เลือกไปที่ TikTok ตรงนี้นะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการหาเป็นเพิ่มผู้ติดตามได้เลยนะ เสร็จแล้วให้เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะคะ และเมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วเนาะให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์หน้า TikTok ของเราได้เลยนะคะ กดไปที่แชร์นะ แล้วก็นี่เลยนะคะ คัดลอกลิงก์ได้เลยนะนำลิงก์มาวาง แล้วก็เลือกจำนวนที่เราต้องการนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราคือ สิบเจ็ดชั่วโมงเก้านาทีนะ แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้เนาะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ แปด บาทนะคะ จะให้กดส่งได้เลย และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และสำหรับใครนะคะที่ต้องการซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมก็เลือกที่หมวดหมู่แล้วก็บริการที่ตนเองสนใจกันได้เลยนะ และสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานและมาเติมเงินกันก่อนเนาะ ช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ มีทั้งหมดสองช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาทนะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือซองอั่งเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำตั้งแต่ สิบ บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ กันเลยนะ หากทำตามข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่ได้รับเครดิตเนาะ ให้ทุกคนนะคะ Copy ลิงก์ที่เราได้มาจากซองอั่งเปานะ มาที่หน้าตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลย เลือกหัวเรื่องของเรานะคะ เป็นการชำระเงินนะ เลือกซองอั่งเปานะคะ เสร็จแล้วให้ใส่จำนวนเงินตรงคำว่าจำนวนเงินที่ชำระเนาะ แล้วก็ตรงข้อความนะคะ ให้ใส่เป็นลิงก์ของเราที่เราได้มานะ แล้วก็ส่งกันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยช่วยเคลียร์เครดิตให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วตรงหัวเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำสั่งซื้อนะ การแลกคะแนนหรือว่าคำขออื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะมาแจ้งกันได้เลยเนาะ ต่อมาที่บริการนะคะ ก็จะมีให้เลือกเยอะมากเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งราคาบอกให้นะคะคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุดเวลาเฉลี่ยเขาก็แจ้งให้ตรงนี้หมดเลยเนาะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครอยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คกันได้เลยนะ ก็จะมีทั้งนี้เลย รหัสนะคะ วันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเนาะเริ่มนับปริมาณบริการนะคะ สถานะออเดอร์นะคะ ก็จะขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยเนาะ อ่าช่องทางสุดท้ายนะคะ การแนะนำเพื่อนเนาะเป็นช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆเลยเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะแล้วส่งให้เพื่อนเรานะคะ หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการแล้วเนาะคุณถึงจะได้ค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และนี่ก็คือหน้าต่างเว็บไซต์นะคะ Spesmm ลองเข้ามาใช้งานดูได้เลยเนาะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนย้อนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราเป็นอย่างไรบ้างเนาะตอนนี้นะคะอยู่ที่ประมาณศูนย์คนนะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ อ่ะยอดของเรายังไม่ขึ้นนะคะงั้นเดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะหลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วเนาะตอนนี้นะคะ ยอดของเราก็เพิ่มมาแค่สามสิบห้าคนนะแต่ก็ถือว่าขึ้นอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเรารออีกสักครู่หนึ่งก็น่าจะครบตามที่เราต้องการแล้วเนาะหรืออาจจะรอตามที่เวลาของมันกำหนดเลยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ